สวัสดีครับ จะพามาชมนะครับ ISUZU D-MAX นะครับ 4 ประตูนะครับ ติดราคา CARRYBOY นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับ ติดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ กระจกเลื่อนได้นะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กระจกเป็นสีชาจากโรงงานเลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ล็อกกุญแจนะครับ นี่ฮะ ปิดแล้วก็ยกเปิดได้เลยนะครับ นี่เป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็จะมีปรับนะครับ ปรับเบอร์พัดลมนะครับ มี4เบอร์นะครับ low เบอร์1เบอร์2แล้วก็ high นะครับ แล้วก็ปรับองศานะครับ ยิ่งปรับไปทางขวาจะยิ่งเย็นนะครับ อันนี้อุณหภูมิกลางๆนะครับ ประมาณ 25 นะครับ ที่ด้านในนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากจะ ปูผ้านะครับ หรือว่าปูเบาะอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ สั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟนะครับ ไฟไม่ติดให้นะครับตรงนี้ มีระบบโช้คอัพนะครับ ด้านขอบนะครับเวลาปิดก็ นี่นะฮะ ให้เขาล็อกได้เลยนะครับ ส่วนการควบคุมแอร์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับแอร์นะครับ ถ้าเราจะเปิดนะครับ ตรงนี้ได้เลยเปิดแอร์ นะครับ อันนี้เป็นฮีเตอร์นะฮะถ้าเกิดอากาศเย็นก็เปิดฮีเตอร์ได้นะครับ ครับตรงนี้นะครับ สมมติเราเปิดแอร์แล้วนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ลมแรงเลยนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นะครับเบอร์2เบอร์3นะครับเบอร์4นะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ อันนี้ปิดนะครับเราเปิดไปก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ